ครับวันนี้คืออยู่
ฝายห้วยเท่าเร็วเท่าเร็ว
หมู่บ้าน ดอนแตงท่านผู้ใหญ่บ้านขานชื่อเลยครับ
คลองห้วยเท่าเร็ว
ชาติชาติ
ชาติยศจัดเป็นเรื่องง่าย
ตั้งแต่หมู่สิบ
ๆ ที่เราจะคุยกันนะครับ
ยันหมู่สิบสามนั่นน่ะ
ว่าคณะก้าวหน้าโดยคุณตั้มถือว่าเป็นโอกาสดีว่าเรามี สถาบันที่ มาตรฐานในการสำรวจภูมินิเวศและก็ทุนเดิมทางสังคม ไม่ว่าจะเป็น ดินน้ำป่า หรือว่าทรัพยากรอื่นที่เกี่ยวข้องในธรรมชาติ แล้วก็มาพบท่าน พงศ์ ท่านอุรานะครับ ว่าที่นายกอบจท่านอดีตนายกอบจท่าน <coughs> พนพันธ์โยธาจันทร์ นะครับแล้วก็ บุคลากรที่เป็นบัตรเป็นสายแล้วก็คณะอยู่ที่หมู่บ้านดอนแตงหมู่
แปด
หมู่แปดนะครับ หมู่แปดที่จะเป็นการเริ่มต้นหารือกำหนดบริบทว่า เราจะเดินทางไปดูทุนเดิมเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะลงรายละเอียดกัน เดี๋ยวให้ ท่านว่าที่นายกกำหนดขอบเขตว่าจะเป็นที่ไหนบ้างนะครับ อาจจะเป็นเรื่องยาวท่านนายกไปก็ต้องเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยความร่วมมือในอำเภอสองฝั่งเนี่ยมันมีจะตกกันบ่ ต้องรับดำเนินการสร้างโดยผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานนะ ทำแผนงบประมาณร่วมกันแล้วก็ใช้งบ ซี โอ ใช้งบบูรณาการหรือหน่วยงานที่ต้องจัดทำแผนร่วม เป็นแนวคิดเดียวกัน สามารถเช็คก่อนว่าปีนี้คุณเท่านี้น้ำเหลือเท่านี้ปริมาณฝนเท่านี้เหลือเท่านี้อยู่ข้างๆคุณเลยเอาไปใส่อย่างแน่ บ่ไก่มันบ่ยาว บ่ยาว เช่นนี้บ่ยาวขันสุดผมว่ามันไต่บ้านโคกรามมันอยู่ใต้ บ้านฝั่งซ้ายของหนองแม่งข่วง หางมันน่ะอยู่หัน คันว่าเส้นอยู่หัน
หัวมัน
หัว
หัว
เออบางต้นน้ำมันแหละเขานะครับ
ทางแรงพ่วงหัวต้นน้ำ
ถ้าตรงนั้นมันมันกว้างไปกับบ้านเขาเขาปัญหาเอาเฉพาะบ้านเฮานี่ก็ได้
แม่
บ้านเฮานี่เฮ็ดหมองกักน้ำเฮ็ดแก้มนิดหน่อยอยู่นะหมองเอาไว้หมองนึงเอาไว้หันหมองนึงนี่เฉพาะหมู่หมู่แปดเด้
มันบ่มีเงิน มันบ่มีเงิน
แผนแผน
บ้านนี่ก็ หมู่ห้าก็เอาไว้สองหม่องคือกันแต่ก็หมู่เก้าเอาไว้สองหม่องหมู่เก้ามันมีแล้วเอาเอาเฉพาะตรงนี้ซะก่อน
อันนี้ดีดี
แม่นแม่นเพราะเขาต้องเฮ็ดแผนไว้
เออ แม่นเฮ็ดไว้ซะก่อนขัดจะเอาบักแนวเลยเนี่ยโครงการหลายสิบล้านเนี่ยมันก็คงจะบ่ไหวบ่เป็นเป็นร้อยๆล้านนะผมว่า
คือเขาเอาปัญหาตั้งแล้วก็เอา
เออเอาเฉพาะ
เอาปัญหาแล้วก็เอาสาเหตุเอาผลกระทบ
คือต้องเขียนอย่างสิครับ
แล้วก็เอาแผน
อ่า
ที่ ฉะนั้นปัญหารวมไม่สิ คันผูกกันแล้ว เขาเลี้ยงกันว่าปีนี้ผู้ใดเฮ็ด ปีนี้ผู้ใดเฮ็ดปีนี้ผู้ใดเฮ็ดมันจะลั่นเป็นลูกโซ่ คันว่าสั่นกะ มวลชนเนี่ยคือกฎหมายใครจะออกข้อบัญญัติก็แล้วแต่ มวลชนสิในการดำเนินการเฮ็ดบ่ถูกตามนั้น ม็อบนี่ก็ใช้ได้ ม็อบนี่คือสอนคน ม็อบนี่คือความต้องการเนี่ย พลังมวลชนคือความต้องการที่จะไปคุยกับเขาว่าทำอย่างนี้ดีไหมท่านข้าราชการผมยอมสละต้นน้ำไปน้ำทางน้ำเพื่อให้มันลั่นในปริมาณให้มันจัดระบบสที่ ที่มาสำรวจก็ดึงต้องการม้วนของปัญหาสองขนาดปัญหาสามวิธีแก้ไขปัญหา และประโยชน์สูงสุดคืออย่าง ก็คือถามว่าท่านคณะผู้บริหารเดิมที่มีเจตนารมณ์ที่เขาไปคุยเนี่ย <coughs> หรือที่เขียนแผนตอบโจทย์ทางสังคม มันก็เลยเป็นห่วงโซ่เนื่องจากระบบลุ่มน้ำนิเวศมันเกี่ยวข้องกันครับ อาทิตย์ทั้งเทิงทั้งล่างกัน แห่งอาทิตย์ ข้างล่างกระถ่วมไหลลงมาทางตัน ฉะนั้นผมว่ามันเป็นปัญหาลูกโซ่การที่เบิ่งตรงนี้มันอาจเป็นการสำรวจภายในก่อนเท่าที่แก้ปัญหาโดยเฉพาะน้ำแรง มันติดต่อโจทย์เรื่องน้ำแรงที่สุดก็คือการใช้น้ำบาดาล หน่วยผลิตมันจะเกิดขึ้นผลผลิตทางการเกษตรหรือ การต่อยอดการผลิตทั้งหมดมันจะเกิดจาก น้ำบาดาล พอกระหงอยู่แล้วความก็มีแรงก็มีเขาก็จะไปใส่ภาวะความเสี่ยงมันก็คุ้มทุน
ครับ
ต้องใช้หลักคณิตศาสตร์ผมคิดว่า ทางเขาส่วนมากเป็นต้นน้ำเนาะสิงโคกเป็นต้นน้ำนี่เนาะ
เดินแตงเดินแตง
ต้นแตงนี่แหละบอกตำบลนี่มันเป็นต้นน้ำครับเสียวหน่อยมันอยู่เมืองไหนเสียวหน่อย
นี่แหละครับบ้านนี้เลยนะ
นี่แหละ ย่างออกไปได้เห็น พระเจ้าพระเจ้าน้ำ
ว่าหมายถึงว่าหางมันอยู่ใส่
ออกจากลง
มันไปลงมันไปลงเขียวใหญ่มันมาแตะยี่โคตรนะครับ
ออกจากศัตรูครับ ลง
น้ำเขียวหน่อย
โคตรบนเหลว
อย่าไปตกหลุมลงขีดตุน
แม่น
ผมอ่านมาคือรอบแล้วทีละยี่สิบสามสิบล้านมุจวัดปริมาณได้บ่
อ่า
ขุดมาจะปีละ
อืม
บ่แล้วครับ
ครับ
ฉะนั้น น้ำขึ้นกับน้ำไหลลงไปธรรมดามันก็ไปถ่วมอยู่อ่างกระบอกสะพานปัจจุบันโน่นยังครับ ต้องพัฒนาพื้นที่เท่าที่มีอยู่ เห็นยังไงเล็กก็มีประสิทธิภาพสูงสุด ต้องจัดการภายในก่อน ถ้าเรื่องอย่างนั้นเป็นเรื่องของทิบดีพูดแต่เอาเงินไปใช้เล่นครับได้ประโยชน์ยังจากโน่นหีตุน คันถามว่าเมื่อนั้น ผมไปเนี่ยมันยังเป็นเรื่องอยู่ว่าบ้านนั้นปลาใสบ่ได้เลยบ้าน ล้านเก้า
ครับ
ฉะนั้น สิ่งที่เราจะแก้ก็คือหนึ่งผลิตน้ำกร่อยน้ำเค็ม สองก็คือเอาน้ำบาดาลมาใช้แต่เราต้องชดเชยน้ำบาดาลโดยการปลูกพืชผักชดเชย
ครับครับ
ปลูกพืชที่อยู่ตรง
แล้วปัญหาตัวหนึ่งที่เวลาน้ำหลากมันท่วม
อืม
เออน้ำหลากท่วม
ปัญหาปกติท่านว่าที่นายก
มันมีฝายตัวหนึ่งอยู่บ้านจานทุ่ง
อันนี้มันธรรมศาสตร์
เออฝายตัวนึงว่ามันมันไปติดฝายตัวนั้น ที่นี่พอพอพอมันมันตื่นเนาะมันตื่นเวลาน้ำมามันก็ไปตันฝายตัวนี้มันก็ท่วมชาวบ้าน คือชาวบ้านเขาจะขุดลงไปอ่าขุดลงขุดขุดให้ลึก
อัน
รายงานนายอำเภอ
แต่ว่าฝ่ายตัวที่เฮ็ด
ไปวันจันทร์
มีชีวิตนั่น จะเฮ็ดระดับพื้นหน้าเลย
แม่นแม่น
อ่าบ่บ่ท่วมแม่นแม่นเธอไหลก็คือไหลผ่านไปเลย
เขาสามารถเบิ่งไปในบ้านดอนแตงกันบ่
บ่ท่วมบ่บ่ ตัวนั้น ตัวนั้นบ่ท่วม
แม่นบ่ท่วม
ได้ว่ามันแจ้ง
คือเขาจับระดับพื้นหน้า
เมืองบ่อน้ำได้ซื้ออะไร
หัวหน้าอำเขาสิ
ใช่บ่
เดินสำรวจได้มันหลายหมู่บ้านนะ
อ่าวันนี้การกักเก็บน้ำเนาะนี่ตัวน้ำฝนนี่เรามีบ่อมันต้องสำรวจบ่อน้ำผิวดินไหม คือสระน้ำประจำหมู่บ้าน ว่ามันต้องหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมันใส่เพียงเพียงพอบ่อย่างเช่นว่าหมู่บ้าน
ท่านนายกครับอยู่ดอนแตงหมู่แปดครับตรงมาเลย
หมู่บ้านห้าร้อยครัวเรือน
ครับ
บ่อน้ำแค่
ครับครับบ้านผู้ใหญ่บ้านครับ
บ่กี่หมื่นลูกบาศก์เมตรจังซี่
บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ใส่เรื่องอ่าบางคนมีฟาร์มหมูฟาร์มไก่
ตรงมาขามแยก
อ่าอ่า
มันกับบ่พอใส่เด้
แรกซ้ายมือครับ
ได้ได้
ครับเดี๋ยวผมปัก
อ่าการใส่น้ำในครัวเรือนมันจังไดมันต้องเบิ่งมาเบิ่งข้อมูลในจุดนี้นะครับ อันนี้ตัวน้ำที่ใส่ต้นน้ำกลางแต่ละหมู่บ้าน
อืม
หรือถ้ามีลำห้วยเหมือนว่าถ้าน้ำฝนตกที่มันหลากมาเนี่ยเราจะผันน้ำจากช่วงหน้าฝนเนี่ยไปเติมบ่อน้ำแต่ละหมู่บ้าน
อืม
อ่าเป็นบ่ล่ะเฮ็ดหรือเฮ็ดคลองใส่ไก่น้ำมาแล้วก็เป็นเป็นเป็นบ่อพวงไหม
ครับ
บ่อที่หนึ่งเต็มอ้าว จ่ายบ่อที่สองที่สามตรงสิ นะครับเติมไว้ช่วงที่หน้าฝนที่น้ำมาหลาก อันนี้เป็นเป็นแผนเพราะว่าอันนี้แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเค็มนะ วันนี้ถ้าช่วงน้ำเค็มก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือสูบมาจากแล้วก็พักอยู่บนผิวดินไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันปล่อยแล้วก็เอาน้ำจากน้ำธรรมชาติมาเติมผสมกัน ก็ใช้รถถังรถอะไรก็ได้ แต่ว่าเขาต้องเก็บข้อมูลก่อนแล้วก็เอาไปใส่ในแผนที่แล้วก็เอามาวิเคราะห์ดูว่าลำห้วยไว้ไหนพวกไอ้ลำคลอง แล้วก็ลำห้วยตามธรรมชาติในตำบลเขามีอยู่จักเส้นจักสายแล้วก็หนองน้ำเขาอยู่ใสแล้วก็จุดตำแหน่งของหมู่บ้าน อ่าบัดทีนี้บางบางพื้นที่เนาะคุณว่ามีฝายที่มันตื้นเขาต้องไปเบิ่งว่าจังเห็นว่าพนังกันน้ำมันมันทรุดเนาะมันทรุดลงนี่มันมีการแก้ไขเข้าไปท้ายรูปแล้วเป็นแผนที่เขาเฮ็ดต่อ หรือคุณหลอกคลองกระจายหรือเทสเป็นคลองลัดเข้าหากัน คลองคลองหนึ่งเต็มไปหาคลองสองหรืออ่าขยายคลองไปอีกก็ได้ นะครับ อันนี้เขาจะมาเบิ่งอ่ารูปภาพจากแผนที่เขาจังสิได้เห็นภาพ จากปัญหาเรื่องเรื่องน้ำนะครับ อีกอีกอีกส่วนหนึ่ง
ขออนุญาต
ครับ
การสำรวจพื้นที่ บ้านต้นแตงเขามีหมดแล้วเนี่ย
ครับตัวนี้บ้านนะครับ
ทำไม่ใช่
ลอง
เรา
เราที่สายมันก็มีแต่เล่นคน
การดอนพุตาคือดอนก้แก้วดอนก้แก้วดอนก้แก้ว
มันโค้งมาจากบ้านหนองไผ่บ่ แม่นบ่ครับ
มาจากหนองเพิงครับ มาจากโคนมาจาก
มาจากโคนหนองเพิง
ยอดยอด
มาจากมาจากเดี๋ยว
แม่มันตอบว่าที่ท่านน้ำมันไหลมาจากไหนเนี่ยบางทีมันไหลพามาไปไปไปเลยกับนี่นะที่ไหนเขาจะเอาน้ำขึ้นมา
มันนี่มันนี่ตัวหนึ่งอยู่ของมันดอนแตงที่จะพ่อบรรเทาได้คือ เรื่องโตที่ต้องมาขุดเฮ็ดเป็นอ่างเก็บน้ำน้ำจังสิพ่อใส่ ลอกให้มันลึก เขาเรียกว่าที่เก็บน้ำ กักเก็บน้ำ
เคยทำเรื่อง
แม่น
ตอนนั้นเขาว่าต้องไปขอกับ กรมทรัพย์เนาะกรมทรัพย์กรมทรัพย์ ต้องไปทำเรื่องขอกับกรมทรัพย์
มันจะไปเบิ่งก็จะไปเบิ่งมัน
เพราะว่างบประมาณที่มันเกินหน้าที่ของอบตงบประมาณเยอะ ต้องของแผนที่จังหวัด
แม่นครับจะมีแหละ
ฟ้า น้ำ เรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าน้ำมันเค็มเจาะบาดาลแล้วมัน
ถึงสิบสาม
บ้านนี้ก็ยังเค็มเดียวนี่
ถ้าถ้าถ้าเกินสิบสามเมตรนี่มันจะเข้มครับเริ่มเข้ม
ยกเว้นอยู่อยู่หมู่หนึ่งกับหมู่สี่ เออหนึ่งกับสี่ไม่เค็ม
หนึ่งกับสี่ก็เป็นโซน
เอาแต่ว่ามันก็เป็นโซนนี่แหละเนาะโซนทางเดียวเข้ม อันโซนทางเหนือเหนือครับ
หมู่แปดหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดเค็มแล้วก็หมู่ห้า
แสดงว่าเป็นน้ำใต้ดิน
น้ำใต้ดิน เป็นความเดือดร้อนของ
แต่ว่า
หลายหมู่อยู่
แต่ว่าต่อไปนี่มันคือบ่เข้มเขาเฮ็ดน้ำขายอยู่เนี่ยไอ้หมู่ หมู่เจ็ดหมู่สิบ
นั่นแหละล่ะ
เอามาเบิ่งกันนะไอ้กุญแจรถแหม กุญแจรถแหม
จะเรากันไหน เจ้าของเขาพอดีน้ำเจ้าของตัวนั้น
โอ้ยกูละบ้า
พี่พี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ครับว่าท่านพี่ผู้ใหญ่ครับ
ไปนั่งสุดเลย
ใกล้ผมนะครับ
ไกล พี่น้อง
ร้านเคยบ้านนี้
พี่เพื่อนเราเป็นพี่น้องกันเราลุง นี่บ้าน
ผมร้านคือ ร้านเคยปูแพง เสียมันต้องมีเสียมันทั้งแต่แม่
ซ้อน